ทุกวันนี้นะครับมีคนไข้หลายคนที่มาหาหมอนะครับแล้วก็บอกว่าอยากจะทำ product ตัวนั้น product ตัวนี้นะครับที่เขาไปเห็นมานะครับซึ่งในความเป็นจริงแล้วเนี่ยต้องบอกตามตรงว่าแต่ละคนนะครับไม่ได้เหมาะกับทุก product ที่ต้องการจะทำอย่างเช่นในคนไข้รายนี้นะครับเป็นคุณแม่ที่น่ารักมากนะครับลูกสาวกำลังจะแต่งงานเขาอยากจะดูดีในวันแต่งงานของลูกสาวอันนี้นะครับจะเห็นว่าคนไข้นะครับมีปัญหาริ้วรอยนะครับเป็นริ้วรอยเล็กๆที่เรียกว่าเป็น fine line นะครับแล้วก็เป็น permanent line ด้วยนะครับในคนไข้รายนี้นะครับเราก็คุยกันนะครับแล้วก็คนไข้อยากได้ลักษณะที่มีความเป็นธรรมชาติเน้นไปที่การดูแลที่หน้าผากกับบริเวณรอบดวงตาเป็นหลักนะครับและนี้นะครับก็เป็นรูปก่อนที่ได้รับการรักษานะครับและนี้หลังการรักษาเพียง2ครั้งนะครับคนไข้ก็ดูดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดครับโดยการใช้โปรแกรมที่ไปกระตุ้นคอลลาเจนนะครับให้ริ้วเล็กๆที่อยู่แถวหน้าผากเนี่ยหายลงไปนะครับเวลาคนไข้แต่งหน้าหรือคนไข้ออกกล้องเนี่ยจะทำให้ใบหน้าดูสดใสขึ้นมากเลยครับเพราะฉะนั้นนะครับปัญหาทุกปัญหานะครับของคนไข้นะครับไม่ใช่ว่า product ตัวนั้น product ตัวนี้จะสามารถแก้ได้ทุกปัญหานะครับอย่างไรก็ตามเนี่ยมาได้รับการปรึกษากับผมนะครับนายแพทย์ณัฐศักดิ์นะครับที่ Raktaclinic ทั้ง2สาขานะครับอยู่ทั้งสาขาราชบุรีแล้วก็สาขาบ้านโป่งนะครับมาพบกันได้นะครับผม